ก่อนชมคลิป ฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ ลลิตา หญิงสาววัย 30 ต้นๆ แต่งงานกับปรเมศชายผู้เงียบขรึมและจริงจังในทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องความรัก ชีวิตคู่ของพวกเขาเต็มไปด้วยความเรียบง่าย หากแต่ความเรียบง่ายนั้น กลับแฝงไปด้วยความห่างเหินและขาดสีสัน
ลลิตา คืนนี้ผมกลับดึกนะครับ
เสียงของปรเมศเอ่ยขึ้น ขณะที่เขาหยิบกระเป๋าเอกสารแล้วเดินออกจากบ้าน โดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามองภรรยา ที่กำลังเตรียมอาหารเย็นอยู่ในครัว ลลิตามองตามหลังเขาด้วยแววตาว่างเปล่า เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหลังนี้เท่านั้น ไม่มีคำหวาน ไม่มีความอบอุ่น มีเพียงหน้าที่ของภรรยาและแม่บ้าน ที่เธอถูกคาดหวังให้ทำ ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเอง วริศชายหนุ่มวัย 35 ปี ที่เพียบพร้อมไปด้วยความมั่นใจและเสน่ห์เหลือล้น เขาเป็นสามีของการดา เพื่อนสนิทของลลิตา การดาเป็นผู้หญิงที่เก่งและมีความมั่นใจ แต่ด้วยความที่ทุ่มเทเวลาให้กับงานจนลืมดูแลสามี ชีวิตคู่ของเธอกับวริศจึงเริ่มมีรอยร้าว ค่ำวันหนึ่ง การดาชวนลลิตาไปร่วมงานเลี้ยงของบริษัท ซึ่งวริศก็มาร่วมด้วย ในงานนั้น วริศได้พบกับลลิตาเป็นครั้งแรก เธอไม่ได้มีเสน่ห์แบบสะดุดตาเหมือนการดา แต่แววตาเศร้าๆ และความเรียบง่ายของเธอกลับดึงดูดเขา
คุณเป็นเพื่อนสนิทของการดาใช่ไหมครับ
วริศเอ่ยถาม เมื่อเขาเดินเข้ามาทักทาย ใช่ค่ะ เรียกลลิตาก็ได้ค่ะ
ผมวริศยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เขายื่นมือให้จับ ลลิตาสัมผัสได้ถึงแรงบีบเบาๆ ที่แฝงความอบอุ่นของเขา มันทำให้เธอรู้สึกแปลกๆในใจ แต่ก็พยายามตัดความคิดนั้นออกไป หลังงานเลี้ยง การดามีเหตุให้ต้องไปทำงานต่างจังหวัดด่วน เธอจึงขอให้ลลิตาช่วยดูแลวริศในช่วงที่เธอไม่อยู่ ฉันฝากวริศหน่อยนะ เขาไม่ชอบทานข้าวคนเดียว การดายิ้มแล้วจับมือเพื่อนสนิทไว้ ไม่ต้องห่วง ฉันจะดูแลเขาให้ ลลิตาตอบรับอย่างไม่ลังเล แต่เธอไม่รู้เลยว่า การดูแลครั้งนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ต้องห้ามที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยง หลังจากการดาต้องเดินทางไปต่างจังหวัด ลลิตาเริ่มรับหน้าที่ดูแลริทตามคำขอของเพื่อนสนิท ในเย็นวันแรกที่เธอแวะไปส่งอาหารที่บ้านของเขา บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด แต่แฝงไปด้วยความอบอุ่นเล็ก
คุณไม่ต้องลำบากหรอกครับลลิตา ผมดูแลตัวเองได้
วริศพูดพลางยิ้มอบอุ่น ขณะรับถุงอาหารจากมือเธอ ไม่เป็นไรค่ะ การดาฝากฉันไว้ ฉันแค่อยากช่วยเพื่อน ลลิตาตอบพร้อมยิ้มบางๆ วริศเชิญให้เธอเข้ามานั่งพักในบ้าน ความเรียบง่ายของบ้านแต่แฝงไปด้วยความสงบทำให้ลลิตารู้สึกผ่อนคลาย ในระหว่างมื้ออาหาร วริศเอ่ยถามถึงชีวิตคู่ของลลิตาอย่างสุภาพ
ชีวิตแต่งงานของคุณเป็นยังไงบ้างครับ
ลลิตาชะงักเล็กน้อย ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเบา ก็เรื่อยๆค่ะ ฤทธิ์พอจะสังเกตเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความหนาวของเธอ เขายิ้มให้เพื่อปลอบใจ
ผมเข้าใจนะครับ ชีวิตคู่บางครั้งก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราคิด
ลลิตามองฤทธิ์ด้วยความประหลาดใจ เธอไม่คิดว่าเขาจะพูดถึงความเปราะบางของชีวิตคู่เช่นนี้ แล้วคุณกับการดาล่ะคะ ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ เธอถามกลับอย่างระมัดระวัง วริศหัวเราะเบาๆ แต่เสียงหัวเราะนั้นกลับฟังดูเศร้า
สมบูรณ์แบบแค่ภายนอกครับ แต่ในใจ
เขาหยุดพูดก่อนจะเปลี่ยนเรื่อง หลังจากคืนนั้นลลิตาเริ่มพบกับวริศบ่อยขึ้น ทั้งสองพูดคุยกันอย่างเปิดอกในเรื่องที่ไม่สามารถบอกคนอื่นได้ ความใกล้ชิดที่เพิ่มขึ้นทุกวันทำให้หัวใจของทั้งคู่เริ่มหวั่นไหว เย็นวันหนึ่งวริศพาลลิตาไปที่สวนหลังบ้าน เขาชี้ให้ดูแสงพระอาทิตย์ตกที่สะท้อนลงบนผิวน้ำในบ่อ
สวยใช่ไหมครับ ผมมักมาที่นี่เวลารู้สึกเหนื่อย
เขาพูดพลางยืนใกล้เธอ ขัดสวยมาก ลลิตาตอบขณะมองแสงสีทองอ่อนๆ แต่หัวใจกลับรู้สึกถึงความอบอุ่นจากชายข้างๆมากกว่าภาพตรงหน้า ในชั่วขณะหนึ่งที่เงียบสงบ วริศเหลียวมองลลิตา ใบหน้าของเขาแสดงความลังเลก่อนจะพูดออกมาเบาๆ
คุณทำให้ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนใหม่
ลลิตาหันมามองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ได้เอ่ยออกมา แต่ก่อนที่เธอจะตอบอะไร วริศก็เปลี่ยนเรื่องอีกครั้ง เย็นวันนั้นลลิตาเพิ่งกลับจากตลาดพร้อมกับวัตถุดิบเต็มตะกร้า เธอตั้งใจทำอาหารไทยรสชาติบ้านๆ เพราะได้ข่าวว่าการดาเพื่อนสนิทยังไม่กลับจากการทำงานต่างจังหวัด เอาไปฝากวริศหน่อยดีไหม เขาอยู่บ้านคนเดียว คงเบื่ออาหารสำเร็จรูป เธอคิดในใจ แต่ไม่ทันตระหนักถึงผลที่จะตามมา หลังจากปรุงอาหารเสร็จ ลลิตาจัดใส่ปิ่นโตเรียบร้อย และขับรถไปที่บ้านของวริศ เมื่อมาถึง วริศเปิดประตูรับเธอพร้อมรอยยิ้ม
คุณลลิตา นึกไม่ถึงว่าคุณจะมา
เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ ฉันทำกับข้าวมาเผื่อคุณค่ะ คิดว่าคุณคงเหนื่อยจากงาน ไม่อยากให้กินแต่อาหารจานด่วน วริศรับปิ่นโตไปด้วยรอยยิ้มอบอุ่น
ขอบคุณมากเลยครับ เข้ามาก่อนสิเดี๋ยวผมจัดโต๊ะเอง
ระหว่างที่ทั้งสองนั่งกินข้าวด้วยกัน ลลิตาอดไม่ได้ที่จะพูดถึงเรื่องงานของการดา การดาทำงานหนักตลอดเลยนะ คุณสองคนแทบไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเลย วริศหัวเราะเบาๆ แต่ในน้ำเสียงนั้นแฝงไปด้วยความเหนื่อยล้า
ใช่ครับ บางครั้งผมก็รู้สึกเหมือนตัวเองอยู่คนเดียว ทั้งที่ยังมีคู่ชีวิต
คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศเงียบไปชั่วครู่ ลลิตารู้สึกถึงความเหงาในน้ำเสียงของเขา หลังมื้ออาหาร วริศเชิญลลิตาให้นั่งพักที่ห้องนั่งเล่น
คุณนี่เก่งทุกอย่างจริงๆ ทั้งทำอาหาร ทั้งดูแลบ้าน ผมชื่นชมคุณมากนะ
ลลิตายิ้มเขิน มันก็แค่สิ่งเล็กๆ ที่ผู้หญิงทุกคนทำค่ะ วริศจ้องมองเธอด้วยสายตาลึกซึ้ง
ไม่ใช่ทุกคนหรอกครับ บางคนทำแต่หน้าที่ จนลืมใส่ใจรายละเอียดเล็กๆแบบนี้
สายตาของเขาทำให้ลลิตาเริ่มใจเต้นแรง เธอพยายามหลบสายตา แต่หัวใจก็ไม่อาจปฏิเสธความรู้สึกที่ก่อตัวขึ้น วริศเลื่อนเข้าใกล้ลลิตาเล็กน้อย เสียงหัวใจของทั้งคู่เต้นดังจนแทบได้ยิน
ผมไม่ควรรู้สึกแบบนี้ แต่มันยากที่จะห้ามใจ
ลลิตาเงยหน้าขึ้นมองเขา น้ำตาคลอเล็กน้อย เราไม่ควรทำแบบนี้ค่ะ มันผิด แต่ก่อนที่คำพูดเหล่านั้นจะทำลายช่วงเวลานั้นลง วริศก็เอื้อมมือไปแตะที่ใบหน้าของเธอ
บางครั้งความรู้สึกก็เหนือกว่าถูกผิด
คำพูดของเขาทำให้เธอหลับตา และในที่สุดทั้งคู่ก็เผลอใจจูบกันอย่างลึกซึ้ง ยามค่ำคืนที่เปลี่ยนไป เมื่อเวลาผ่านไป ทั้งคู่ต่างรู้ตัวถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ลลิตาลุกขึ้นรีบเก็บข้าวของ ฉันต้องกลับแล้วค่ะ ปรเมศคงสงสัยถ้าฉันกลับช้า วริศพยักหน้า แต่สายตาของเขายังคงเต็มไปด้วยความอาลัย
ขอบคุณนะครับสำหรับทุกอย่างในวันนี้
ลลิตารีบเดินออกจากบ้าน รู้สึกถึงความผิดที่ไม่อาจแก้ไข แต่ในขณะเดียวกัน ความรู้สึกบางอย่างในใจเธอก็ยังคงอบอวล ค่ำวันหนึ่งในช่วงสุดสัปดาห์ ลลิตาได้รับข้อความจากวริศที่ส่งมาทางแอปพลิเคชันลับ วริศส่งข้อความว่า ค่ำวันหนึ่งในช่วงสุดสัปดาห์ ลลิตาได้รับข้อความจากวริศที่ส่งมาทางแอปพลิเคชันลับ วริศส่งข้อความว่า ผมจองห้องไว้แล้วนะ ที่โรงแรม ลลิตาจ้องหน้าจอมือถือ รู้สึกทั้งตื่นเต้นและกดดัน เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็พิมพ์ตอบกลับไป ลลิตาตอบกลับว่า ค่ะ ฉันจะไป ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในย่านเงียบสงบ วริศนั่งรออยู่ในห้องพักที่เต็มไปด้วยบรรยากาศโรแมนติก เขาจัดเตรียมไวน์และของว่างไว้บนโต๊ะ สายตาเขามองนาฬิกาเป็นระยะ ไม่นานนัก เสียงเคาะประตูดังขึ้น วริศรีบลุกไปเปิด ลลิตายืนอยู่ตรงหน้าในชุดเดรสเรียบหรู แต่แฝงความเย้ายวน
คุณมาช้า ผมนึกว่าคุณเปลี่ยนใจแล้ว
วริศพูดพร้อมรอยยิ้ม ลลิตาหลบสายตาเขาเล็กน้อย ฉันเกือบจะเปลี่ยนใจจริงๆ ทั้งคู่พูดคุยกันเรื่องชีวิตส่วนตัวและเรื่องที่กดดันในใจ วริศเทไวน์ให้ลลิตา พลางมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหลงใหล
ลลิตา คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณสำคัญกับผมแค่ไหน
ลลิตานิ่งไป เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เขามอบให้ แต่ก็รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่มันผิด วริศเราทำแบบนี้ไม่ได้ มันเสี่ยงเกินไป
ผมรู้ แต่ผมก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้ คุณทำให้ผมมีความสุขในแบบที่ผมไม่เคยมีมาก่อน
คำพูดของเขาทำให้เธอใจอ่อนอีกครั้ง วริศเอื้อมมือไปจับมือของเธอ ดึงเธอเข้ามาใกล้ ในคืนนั้น ความใกล้ชิดและแรงปรารถนาของทั้งคู่พุ่งทะลัก ทั้งสองหลงอยู่ในโลกที่มีเพียงกันและกัน แม้จะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้เต็มไปด้วยความผิด แต่พวกเขาก็ไม่อาจหยุดตัวเองได้ โรงแรมที่กลายเป็นสถานที่ประจำ หลังจากคืนนั้น การพบกันที่โรงแรมแห่งนี้กลายเป็นกิจวัตรลับๆ ของทั้งคู่ทุกครั้งที่ฤทธิ์รู้สึกอ้างว้าง หรือเมื่อใดที่ลลิตาเหนื่อยล้าจากชีวิตคู่ พวกเขาจะใช้โรงแรมแห่งนี้ เป็นที่หลบหนีจากความจริง วริศจองห้องเดิมทุกครั้ง กลิ่นอายของสถานที่นี้เริ่มแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของทั้งสอง จนกลายเป็นพื้นที่แห่งความสุข ที่พวกเขาไม่อาจตัดใจจากมันได้ ปรเมศเริ่มจับสังเกตถึงความเปลี่ยนไปในตัวลลิตา ทั้งเวลาที่เธอหายออกจากบ้านโดยไม่มีคำอธิบาย และท่าทีที่ดูร้อนรนเมื่อเขาเอ่ยถึงวริศในขณะเดียวกัน การดาก็เริ่มรู้สึกถึงบางอย่างในตัวสามีของเธอเช่นกัน สัญชาตญาณของผู้หญิงทำให้เธอเริ่มสงสัยว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่ไม่ได้เป็นเพียงเพื่อนธรรมดา หลังจากที่ลลิตากลับมาจากโรงแรมในคืนล่าสุด เธอพยายามทำตัวให้ปกติที่สุด แต่ลึกๆในใจเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและหวั่นวิตก ปรเมศที่นั่งดูโทรทัศน์อยู่ในห้องนั่งเล่น สังเกตเห็นเธอเดินเข้าบ้านช้ากว่าปกติ
ไปไหนมาดึกจัง
เขาถามน้ำเสียงนิ่ง ลลิตาใจเต้นแรง แต่รีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติ ไปซื้อของมาค่ะ พอดีเจอเพื่อนเก่าที่ตลาด เลยคุยนานไปหน่อย ปรเมศพยักหน้ารับเหมือนไม่ติดใจอะไร แต่สายตาเขายังจับจ้องเธอด้วยความสงสัย การดากลับจากการทำงานต่างจังหวัด เธอสังเกตเห็นวริศดูมีอารมณ์ดีผิดปกติ รอยยิ้มและท่าทางของเขาดูผ่อนคลายกว่าเดิม ดูคุณอารมณ์ดีนะคะ มีอะไรดีๆ เกิดขึ้นหรือเปล่า การดาเอ่ยถามขณะจัดกระเป๋า
เปล่าหรอก แค่ช่วงนี้งานไม่หนักเท่าไหร่
วริศตอบเลี่ยงๆพร้อมหลบสายตา การดานิ่งไปครู่หนึ่ง แต่ในใจเธอรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ เธอจึงแอบหยิบโทรศัพท์ของวริศมาดู ในขณะที่เขาไปอาบน้ำ แต่ก็ไม่พบข้อความหรือหลักฐานใดๆ ถ้ามีอะไร ฉันจะต้องรู้ให้ได้2 วันถัดมา ลลิตาได้รับข้อความจากวริศอีกครั้ง นัดหมายเจอกันที่โรงแรมเดิมในช่วงบ่าย เธอลังเลเล็กน้อยก่อนตอบตกลง เพราะหัวใจของเธอยังคงโหยหาความอบอุ่น และความหลงใหลที่วริศมอบให้ เมื่อถึงโรงแรม ทั้งคู่ยังคงอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน เหมือนโลกนี้มีเพียงแค่พวกเขาสองคน
ผมอยากให้เวลาหยุดอยู่แค่ตรงนี้
วริศกระซิบบอกเธอ ฉันเองก็เหมือนกัน ลลิตาตอบ แต่ในแววตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความกังวล ในวันเดียวกัน การดาบังเอิญได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนบ้านคนหนึ่ง การดา เธอรู้ไหมว่าฉันเห็นวริศแวะไปรับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่ใช่เธออยู่บ่อยๆ คำพูดนั้นทำให้การดาอึ้ง เธอพยายามกลั้นความตกใจและถามต่อ ใครหรอ เพื่อนบ้านไม่ได้ให้รายละเอียดมากนัก แต่สิ่งนี้จุดประกายในใจของการดาให้เริ่มสืบหาความจริง ในขณะเดียวกัน ปรเมศก็เริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมของลลิตาที่เปลี่ยนไป เขาตัดสินใจลองติดตามเธอในวันหนึ่ง และสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ลลิตาขับรถไปยังโรงแรมแห่งหนึ่ง ปรเมศรอดูอยู่ด้านนอก สักพักเขาเห็นวริศเดินเข้าไปในโรงแรมเดียวกัน
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
เขาพึมพำด้วยความโกรธและสับสน ค่ำคืนแห่งความเดือดพล่าน ปรเมศกลับมาถึงบ้านด้วยความโกรธ เขาปิดประตูเสียงดัง จนลลิตาที่กำลังจัดโต๊ะอาหารสะดุ้ง กลับมาแล้วหรอคะ ทานข้าวเลยไหม ลลิตาถามพร้อมรอยยิ้ม แต่ปรเมศกลับจ้องเธอด้วยสายตาดุดัน
ลลิตา เธอคิดว่าฉันโง่ขนาดนั้นเลยหรอ
น้ำเสียงของเขาเย็นเฉียบ ลลิตาชะงัก มือที่ถือช้อนส้อมเริ่มสั่น คุณหมายความว่ายังไง
วันนี้ฉันเห็นเธอไปที่โรงแรม
ปรเมศพูดชัดถ้อยชัดคำ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจลลิตา เธอพยายามตั้งสติ แต่คำแก้ตัวก็ไม่อาจหลุดออกมา
เธอไปกับใคร ตอบมาสิ
ปรเมศตะโกนเสียงดัง ลลิตา อ้าปากจะพูด แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะเงียบ น้ำตาเริ่มคลอที่ดวงตาของเธอ การดาที่เริ่มสงสัยวริศมากขึ้น เธอตัดสินใจแอบติดตามสามีในวันหยุด เมื่อเธอเห็นวริศขับรถออกจากบ้าน และมุ่งหน้าไปยังโรงแรมแห่งหนึ่ง เธอก็รู้ได้ทันทีว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล การดาจอดรถอยู่ด้านนอกและตัดสินใจเดินเข้าไปในโรงแรม เธอขอให้พนักงานโรงแรมช่วยเช็คข้อมูลแขกที่เข้าพัก ห้อง 208 ค่ะ แขกผู้ชายเพิ่งเช็คอินไป พนักงานตอบ หัวใจของการดาเต้นระรัว เธอตัดสินใจเดินไปที่ห้องนั้น และเมื่อเธอเคาะประตู ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ ในห้องพัก วริศและลลิตาที่นัดพบกันเหมือนเคยกำลังพูดคุยถึงแผนการหลบซ่อนความสัมพันธ์
เราต้องระวังให้มากกว่านี้
วริศพูดด้วยน้ำเสียงกังวล
ผมไม่อยากให้การดารู้เรื่องนี้
ลลิตาพยักหน้า แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะพูดอะไรต่อ เสียงเคาะประตูดังขึ้น ใครมา ลลิตาถามด้วยความตกใจ วริศลุกขึ้นเดินไปที่ประตู เขาชะโงกดูผ่านตาแมว และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในตัวเขาเย็นเฉียบ
การดา
เขาพึมพำ ลลิตารีบลุกขึ้น เราจะทำยังไงดี วริศสูดลมหายใจลึกก่อนตัดสินใจเปิดประตู การดายืนอยู่ตรงหน้า สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด วริศนี่มันเรื่องอะไรกัน เธอถามทั้งน้ำตา ลลิตาเดินออกมาจากมุมห้อง ท่าทางของเธอเต็มไปด้วยความอึดอัด คุณสองคนทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง การดาตะโกน น้ำเสียงของเธอสั่น วริศพยายามอธิบาย
ผมไม่ได้ตั้งใจ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะ
เพราะอะไรวริศ เพราะคุณไม่มีความซื่อสัตย์หรอ ลลิตาเลือกที่จะเงียบ เธอรู้ว่าสิ่งที่ทำไปนั้นไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ ที่จะทำให้เรื่องนี้ดีขึ้น การดาหันมามองลลิตา ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้น ลลิตา เธอเป็นเพื่อนฉันนะ ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ลลิตาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันเสียใจ ฉันไม่ควรทำแบบนี้ หลังการเผชิญหน้าที่โรงแรม การดากลับมาบ้านด้วยหัวใจที่แตกสลาย ความโกรธ ความเสียใจ และความอับอายท่วมท้น เธอนั่งนิ่งในห้องนอน พลางวางแผนอย่างเยือกเย็น ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกเขามีความสุขแบบนี้แน่ การดากระซิบกับตัวเอง ในขณะเดียวกัน วริศกลับมาถึงบ้าน เขาพยายามพูดกับการดา แต่เธอปิดประตูใส่หน้าเขา
การดา ฟังผมนะ ผมขอโทษ ผมผิดเอง
ไม่ต้องมาพูด ฉันจะทำให้ชีวิตของเธอ กับผู้หญิงคนนั้นพังเหมือนที่เธอทำกับฉัน ที่บ้านลลิตา สถานการณ์ไม่ต่างกัน ปรเมศปิดประตูเสียงดัง เขาโยนกระเป๋าเดินทางลงพื้น
ฉันถามเธอครั้งสุดท้าย ลลิตา เธอมีอะไรกับวริศจริงหรือเปล่า
น้ำเสียงของปรเมศเต็มไปด้วยความกราดเกรี้ยว ลลิตาพยายามพูดปฏิเสธ แต่คำโกหกนั้นดูไร้พลัง ฉันแค่ เราพลาดไป
พลาด แค่พลาด เธอเรียกการแอบไปโรงแรม กับเขาว่าพลาดลลิตา
ลลิตาน้ำตาไหลพราก เธอรู้ว่าไม่มีคำใดสามารถแก้ตัวได้อีก
ถ้าเธอรักเขามากนะ ก็ออกไปจากบ้านนี้ซะ
ปรเมศชี้ไปที่ประตูด้วยความโกรธ การดาติดต่อปรเมศในวันรุ่งขึ้น ทั้งสองตกลงพบกันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ฉันรู้ว่าคุณเสียใจเหมือนกับฉัน การดาเริ่มต้น ปรเมศพยักหน้า
ใช่ และผมจะไม่มีวัน ปล่อยให้ทั้งคู่ลอยนวล
เราต้องร่วมมือกัน การดาเสนอ ฉันมีแผนที่จะทำให้พวกเขาเสียใจไปตลอดชีวิต ปรเมศจ้องหน้าการดา แม้จะลังเล แต่ความแค้นในใจเขากลับชนะชีวิต
ตกลง ผมพร้อมจะทำทุกอย่าง
วันหนึ่ง ลลิตาและวริศนัดพบกันอีกครั้งในสถานที่ลับ การดาและปรเมศที่แอบติดตามทั้งคู่ ใช้โอกาสนี้บันทึกภาพและหลักฐานทั้งหมด หลังจากนั้น การดาโพสต์ภาพ และข้อความแฉความสัมพันธ์ลับของทั้งคู่ ในกลุ่มโซเชียลที่มีคนติดตามจำนวนมาก นี่คือสิ่งที่สามีและเพื่อนรักของฉันทำลับหลังฉัน การดาเขียนข้อความแนบภาพ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เรื่องนี้กลายเป็นข่าวที่คนในชุมชนพูดถึงไปทั่ว วริศสูญเสียความน่าเชื่อถือในหน้าที่การงาน เขาถูกเจ้านายเรียกไปตำหนิอย่างรุนแรง ขณะที่ลลิตาก็ถูกเพื่อนบ้านมองด้วยสายตาดูถูก
เราต้องหนีไปจากที่นี่
วริศบอกลลิตา แต่ฉันยังมีครอบครัวที่นี่ ลลิตากล่าวทั้งน้ำตา
ครอบครัวของคุณไม่เหลือให้คุณแล้วล่ะ
คำพูดนั้นเหมือนตอกย้ำความจริง ที่ลลิตาไม่อยากยอมรับ หลังจากที่การดาและปรเมศแฉความสัมพันธ์ลับของวริศและลลิตา ชีวิตของทั้งคู่ก็พังทลาย จนแทบไม่มีที่ยืนในสังคม วริศถูกไล่ออกจากงาน ขณะที่ลลิตาต้องทนกับสายตาเหยียดหยาม และคำนินทาของชาวบ้าน ทั้งสองตัดสินใจหนีออกจากเมือง พวกเขาเช่าบ้านเล็กๆ ในชนบทเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด วริศเริ่มรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น และเครียดจนกลายเป็นคนเก็บกด การดาใช้ความแค้น เป็นแรงผลักดันในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธออย่าขาดจากวริศและกลับไปอยู่กับครอบครัวที่คอยสนับสนุนเธอ ชีวิตฉันพังเพราะเขา แต่ฉันจะลุกขึ้นมาใหม่ได้ การดาพูดกับตัวเองบี เธอลงเรียน หลักสูตรพัฒนาตนเอง และเริ่มทำธุรกิจออนไลน์ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ชีวิตของการดาค่อยๆกลับมาสดใสอีกครั้ง ปรเมศเลือกที่จะให้อภัยลิตาในใจ แต่เขาไม่สามารถอยู่ร่วมกับเธอได้อีก เขาขอหย่า และย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างจังหวัด วันหนึ่ง เขาได้พบกับหญิงสาวที่เข้าใจเขา และช่วยเยียวยาหัวใจที่แตกสลาย ความรักครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วย ความซื่อสัตย์และความเข้าใจ ช่วยให้ปรเมศค้นพบความสุขอีกครั้ง ในบ้านหลังเล็กๆที่ห่างไกล ลลิตากับวริศเริ่มทะเลาะกันบ่อยครั้ง วริศไม่สามารถรับแรงกดดัน จากการสูญเสียทุกอย่างได้ และโทษลลิตาว่าเป็นต้นเหตุ
ถ้าเราไม่เริ่มเรื่องนี้ ชีวิตฉันคงไม่พังแบบนี้
วริศตะโกนใส่ลลิตา แล้วฉันล่ะ ฉันก็เสียทุกอย่างเหมือนกัน ลลิตาตอบโต้ ไม่นานความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พังลง วริศตัดสินใจจากไปโดยไม่บอกลา ปล่อยให้ลลิตาเผชิญกับความทุกข์เพียงลำพัง ลลิตาพยายามปรับตัวและเริ่มต้นใหม่ แต่เธอพบว่าความผิดพลาดในอดีต ยังคงตามหลอกหลอนเธอไม่หยุด การดาได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และก้าวข้ามความเจ็บปวด ปรเมศค้นพบความสุขในความรักที่แท้จริง ลลิตาและวริศต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว พร้อมกับความรู้สึกผิดที่ไม่อาจลบเลือน เมื่อเพลิงรักถูกจุดด้วยความลวง สุดท้ายมันก็เหลือเพียงเถ้าถ่านที่ทำลายทุกอย่าง จบบริบูรณ์